สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้กับผมท่านนิน
และดิฉันมินนาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนกรุงมอสโก เมื่อยูเครนเปิดฉากโจมตีรัสเซียด้วยฝูงโดรนกว่า 230 ลำ สร้างความโกลาหลให้กับเมืองหลวงของรัสเซียอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงคืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2025 ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 4 ในรอบสัปดาห์ที่มอสโกถูกถล่มด้วยโดรน และครั้งนี้รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ยูเครนส่งโดรนทั้งแบบลำเล็กและลำใหญ่เจาะทะลวงเข้าถึงเขตการบินของกรุงมอสโกทำให้สนามบินหลักทั้ง 4 แห่งต้องปิดฉุกเฉิน
การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้สัญญาณเตือน ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีใส่หลายเมืองในยูเครน ทั้งคาคิฟ โอเดสซา และลุตส์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เป็นเหตุให้ยูเครนประกาศตอบโต้ด้วยยุทธการใหม่ ใช้ฝูงโดรนบุกกรุงมอสโกโดยตรง
ยูเครนเลือกใช้โดรนเป็นอาวุธหลักในการตอบโต้ครั้งนี้ เนื่องจากสามารถควบคุมจากระยะไกล ใช้งบประมาณต่ำ และเข้าถึงเป้าหมายได้แม่นยำโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหาร ท่ามกลางเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่เคยคิดว่าหนาแน่น
สิ่งที่น่าจับตามากคือผลกระทบต่อพลเรือนในมอสโก เมื่อสนามบินเชเลเมเทเยโว โดโมเดโดโว วนูโคโว และชูคอฟสกี้ ต้องหยุดให้บริการทันที เที่ยวบินกว่า 140 เที่ยว ถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนเส้นทาง ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารนับหมื่น
เสียงระเบิดและเสียงไซเรนดังสนั่นทั่วเมืองตลอดทั้งคืน ประชาชนต้องหลบลงไปในที่พักใต้ดิน ความรู้สึกไม่มั่นคงกำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนในใจชาวมอสโก ซึ่งไม่คุ้นเคยกับที่สงครามเข้ามาใกล้ถึงเมืองหลวงขนาดนี้ กระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าสามารถยิงสกัดโดรนได้กว่า 230 ลำทั่วประเทศ โดย 27 ลำอยู่ในเขตมอสโก อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานแน่ชัดว่าโดรนบางส่วนสามารถฝ่าสนามป้องกันเข้ามาได้หรือไม่
แต่จากภาพข่าวและรายงานของสื่อท้องถิ่น พบว่ามีบางจุดที่เกิดไฟไหม้เล็กน้อย คาดว่าเป็นผลจากการตกของซากโดรน หรือจากการยิงสกัดของระบบต่อต้านอากาศยานแพนซิส S1 และ S-400 ที่ใช้งานอย่างเข้มข้นตลอดทั้งคืน
คำถามคือทำไมยูเครนถึงเลือกโจมตีกรุงมอสโกในจังหวะนี้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่ายูเครนต้องการส่งสัญญาณว่ารัสเซียเองก็ไม่ปลอดภัย เป็นการใช้สงครามจิตวิทยากระตุ้นให้ประชาชนรัสเซียเริ่มตั้งคำถามกับรัฐบาล
อีกด้านหนึ่งนี่อาจเป็นการแสดงให้พันธมิตรตะวันตกเห็นถึงความสามารถในการตอบโต้ของยูเครน เพื่อโน้มน้าวให้สหรัฐและยุโรปส่งระบบอาวุธใหม่เช่นโดรนระยะไกล และขีปนาวุธพิสัยไกลเพิ่มมากขึ้น
แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนครั้งนี้ แต่ผลกระทบทางจิตวิทยาและภาพลักษณ์ของรัสเซียในสายตาชาวโลกถือว่ารุนแรง สนามบินที่หยุดชะงัก เมืองที่ตกอยู่ในความโกลาหล และการที่ระบบป้องกันภัยดูเหมือนจะไม่เพียงพอ ล้วนเป็นภาพลักษณ์เชิงลบต่อเครมลิน
และอีกประเด็นที่ต้องจับตาคือ จะมีผลต่อการเมืองภายในรัสเซียอย่างไร เพราะประชาชนในมอสโก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชนชั้นกลางและชนชั้นสูง อาจเริ่มรู้สึกว่าบ้านตัวเองไม่ปลอดภัย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงความคิดต่อผู้นำประเทศ
ท่ามกลางเสียงระเบิดและเสียงไซเรนก็ยังมีเสียงเรียกร้องให้เกิดการเจรจาสันติภาพอีกครั้ง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเรียกร้องให้รัสเซียหันหน้าคุยกัน โดยเฉพาะในประเด็นการแลกเปลี่ยนเชลยศึก และการหยุดยิงตามแนวเส้นติดต่อ
แต่จากฝั่งรัสเซียยังไม่มีสัญญาณตอบรับใด ๆ ในทางบวก แถมยังย้ำเงื่อนไขเดิมว่าต้องให้ยูเครนถอนตัวจากดอนบาสและไครเมีย และสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมนาโต ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ยูเครนไม่สามารถยอมรับได้
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของคืนที่มอสโกไม่หลับใหล จากฝูงโดรนของยูเครนที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในสมรภูมิรัสเซียยูเครน ติดตามต่อในตอนต่อไปนะครับ เราจะพาไปดูว่าเบื้องหลังยุทธการโดรนครั้งนี้ ยูเครนวางแผนอย่างไร และรัสเซียเตรียมรับมืออย่างไรในเกมสงครามยุคใหม่
การโจมตีกรุงมอสโกด้วยฝูงโดรนกว่า 200 ลำจากยูเครน วันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกเบื้องหลังของปฏิบัติการนี้กันค่ะ ว่าทำไมยูเครนจึงเลือกโดรนเป็นอาวุธหลักในการตอบโต้ และรัสเซียมีวิธีรับมืออย่างไร
ในสงครามยุคใหม่โดรนกลายเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพ ยูเครนเรียนรู้จากบทเรียนหลายสมรภูมิและปรับใช้โดรนในแบบ swarm ซึ่งจะใช้โดรนขนาดเล็กหลายสิบลำขึ้นไป ปล่อยพร้อมกันในทิศทางกระจาย เพื่อให้ระบบป้องกันศัตรูแยกเป้าหมายไม่ทัน
โดรนที่ยูเครนใช้มีทั้งแบบราคาต่ำที่ผลิตในประเทศ และแบบนำเข้าจากพันธมิตรตะวันตก เช่นโดรนพานิเชอร์ เลเลกา100 หรือโดรนเป้าหมายที่ดัดแปลงจากพลเรือน เช่น DJI และ Autel ซึ่งติดระเบิดน้ำหนักเล็ก
ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอย่าง 400 หรือ Pantsir S1 แม้จะมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็ออกแบบมารับมือกับขีปนาวุธและเครื่องบิน ไม่ใช่โดรนขนาดเล็กที่บินต่ำและช้า
นอกจากนี้ยูเครนยังใช้วิธีการป่วนเรดาร์ โดยปล่อยโดรนเปล่าจำนวนมากไปก่อน แล้วค่อยปล่อยโดรนติดระเบิดตามหลังในคลื่นถัดไปทำให้ระบบเรดาร์ของรัสเซียสับสนและเหน็ดเหนื่อยจากการยิงสกัด
บางครั้งยังมีการใช้ความถี่ที่หลอกเรดาร์ทำให้รัสเซียต้องเปิดใช้งานระบบป้องกันทุกจุดพร้อมกัน ซึ่งเปลืองประทรัพยากรและลดความแม่นยำ
มีรายงานว่าเบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้ เป็นการประสานงานระหว่างกองบัญชาการกองทัพยูเครน กับฝ่ายไซเบอร์และหน่วยงานข่าวกรอง โดยวางแผนโจมตีในช่วงที่รัสเซียอ่อนเพลียทางอากาศ เช่นตี 3ตี 4ซึ่งเป็นเวลาที่ระบบเวรยามน้อยที่สุด
นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่สายการบินพาณิชย์ เริ่มทยอยทำการบินตอนเช้า ยูเครนจึงเลือกเวลาที่ส่งผลกระทบสูงสุดต่อพลเรือน เพื่อให้รัสเซียรู้สึกกดดันและเสียหน้าบนเวทีโลก
หลังจากโดนโจมตีรัสเซียก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการเปิดปฏิบัติการตอบโต้ทันทีในช่วงเช้าวันถัดมา โดยยิงขีปนาวุธคาลิบ และใช้โดรนชาเฮด316ที่ได้รับจากอิหร่านโจมตีใส่เมืองต่างๆของยูเครน ทั้งคาคิฟ โอเดสซา และนิโคลาอีฟ
จำนวนผู้เสียชีวิตรวมเกิน 15 ราย และมีอาคารบ้านเรือน โรงเรียน และโรงพยาบาลได้รับความเสียหายหลายแห่ง นี่คือการแสดงพลังของรัสเซียว่าพร้อมจะตอบโต้อย่างเด็ดขาด
ในแง่เทคโนโลยี โดรนกลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีงบประมาณมหาศาลเหมือนขีปนาวุธ ยูเครนใช้เงินไม่ถึง 10,000 ดอลลาร์ในการผลิตโดรนหนึ่งลำ แต่สามารถทำให้รัสเซียต้องยิงจรวดต่อต้านราคาหลักแสนดอลลาร์กลับมา
นี่คือเกมสงครามที่คุ้มทุนที่สุดสำหรับประเทศที่เล็กกว่าอย่างยูเครน การใช้โดรนเป็นมักในการยื้อเวลาและทำลายขวัญกำลังใจ เป็นกลยุทธ์ที่ได้รับการยอมรับจากนาโตและสหรัฐ
แต่ในทางกลับกัน นักวิเคราะห์บางฝ่ายก็เตือนว่ายูเครนอาจเปิดประตูแห่งการตอบโต้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด หากยูเครนโจมตีมอสโกซ้ำๆ อาจทำให้รัสเซียใช้เหตุผลนี้ขยายการโจมตีพลเรือนมากขึ้น
รวมถึงการเสี่ยงต่อการที่รัสเซียอาจใช้อาวุธใหม่ หรือประกาศใช้มาตรการทางการทหารขั้นรุนแรง เช่นการโจมตีศูนย์บัญชาการในเคียฟ หรือแม้แต่พิจารณาใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ใส่จุดที่สงสัยว่าควบคุมโดรน
อีกด้านหนึ่งสงครามไซเบอร์ก็ปะทุขึ้นเช่นกัน หน่วยงานข่าวกรองยูเครนเชื่อว่ารัสเซียพยายามแฮกระบบควบคุมโดรนและระบบเรดาร์ของยูเครน ในขณะที่ยูเครนเองก็พยายามแทรกซึมข้อมูลภายในกระทรวงกลาโหมรัสเซีย
มีข่าวลือว่าก่อนการโจมตีครั้งนี้ ยูเครนได้รับข้อมูลลับต่อสนามป้องกันภัยอากาศในมอสโกจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัสเซียที่หันมาให้ความร่วมมือ
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าสงครามในยุคปัจจุบันไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินอีกต่อไป แต่วัดกันที่ข้อมูล ความแม่นยำและประสิทธิภาพของเทคโนโลยี ใครที่ปรับตัวได้เร็วกว่าจะเป็นผู้ครองความได้เปรียบ
สงครามครั้งนี้กำลังเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ของโลกอย่างไร สะเทือนนาโต จีน และพันธมิตรอารื่นแค่ไหน
จะพูดถึงภาพรวมว่าการที่ยูเครนเปิดฉากโจมตีกรุงมอสโกด้วยโดรนจำนวนมาก จะส่งผลกระทบต่อโลกในระดับภูมิรัฐศาสตร์อย่างไร
การที่ยูเครนกล้าส่งโดรนบุกลึกถึงเมืองหลวงของรัสเซีย ไม่ใช่แค่แสดงแสนยานุภาพ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าประเทศเล็กสามารถทำให้ประเทศมหาอำนาจสะดุ้งได้ ถ้ามีเทคโนโลยีและพันธมิตร
หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่การสู้รบไม่ได้เกิดเฉพาะในแนวหน้าเท่านั้น แต่สามารถทะลุเข้าไปสู่เมืองหลวงได้ทุกเมื่อ
หลังการโจมตีมอสโกหลายประเทศในนาโตเริ่มทบทวนยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันภัยทางอากาศในเมืองหลวงของตัวเอง เช่นเบอร์ลิน ปารีส และลอนดอน เพราะไม่มีใครอยากให้เมืองของตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์แบบมอสโก
ในอีกด้านหนึ่งสหรัฐและยุโรปเริ่มเร่งส่งโดรนรุ่นใหม่ให้ยูเครน เช่น MQ-9 Reaper และ Switchblade 600 พร้อมการให้การสนับสนุนในการฝึกใช้และข้อมูลจากดาวเทียม
ซึ่งยิ่งกระตุ้นให้รัสเซียมองว่านาโต้กำลังเข้าแทรกแซงสงครามนี้โดยตรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ในอีกด้านหนึ่งจีนยังคงรักษาจุดยืนการเป็นกลางอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวกรองในยุโรประบุว่าจีนกำลังส่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ให้รัสเซียในการพัฒนาโดรนโจมตีแบบ AI
ในขณะที่อิหร่านยังคงเป็นผู้ส่งออกโดรนรุ่นชาไฮ316 ซึ่งถูกใช้ถล่มยูเครนต่อเนื่อง รัฐบาลเตหะรานให้เหตุผลว่าเป็นเพียงแค่ข้อตกลงการค้าอาวุธปกติ
แต่นั่นยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อน เพราะยูเครนอาจจะต้องตอบโต้ทางอ้อมกับอิหร่านในอนาคต
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางคนเตือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มีโอกาสลุกลามไปสู่สงครามภูมิภาคได้ หากรัสเซียตอบโต้ด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล ต่อฐานทัพในโปแลนด์หรือโรมาเนีย ซึ่งมีทหารนาโต้อยู่
หรือหากยูเครนสามารถใช้โดรนบุกใกล้กรุงมอสโกได้อีก อาจทำให้รัสเซียประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับประเทศ และอาจเพิ่มระดับการใช้อาวุธรุนแรงมากขึ้น
แม้จะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังมีความหวังบางอย่างเช่น การที่กลุ่มประเทศกลางอย่างตุรกี อินเดีย และซาอุดีอาระเบีย เสนอเป็นคนกลางจัดโต๊ะเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครน
แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีท่าทีว่าทั้งสองฝ่ายจะยอมอ่อนข้อลงใด ยูเครนต้องการให้รัสเซียถอนตัวจากทุกพื้นที่ยึดครอง ในขณะที่รัสเซียยังคงยืนยันว่า ดอนบาสและไครเมียคือของตนโดยสมบูรณ์
สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือสงครามที่ไม่ได้มีแต่เฉพาะแนวรบเท่านั้น แต่แผ่ซ่านไปถึงสื่อ เทคโนโลยี พลังงาน และการทูต ทุกภาคส่วนของโลกได้รับผลกระทบ
ยูเครนไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตนเองเท่านั้น แต่กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนหน้าตาของความมั่นคงระหว่างประเทศ
บทเรียนที่ชัดเจนคือ สงครามในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่เรื่องของอาวุธหนักเพียงอย่างเดียว แต่คือเรื่องของข้อมูล ความแม่นยำ และความกล้าในการลงมือ
และขณะเดียวกันมันก็เตือนเราทุกคนว่า ความขัดแย้งระหว่างประเทศใดก็อาจส่งผลกระทบถึงตัวเราได้ทุกเมื่อ แม้จะอยู่อีกซีกโลกก็ตาม
แล้วพบกันใหม่ใน